ว้าววู้สถานีอวกาศที่โคตรสวยครับทุกคนเบิ่งจากลักษณะสถาปัตยกรรมแบบสถานีนี่ครับ รู้สึกว่าสิเป็นโลกอนาคตมากกว่านะทุกคน มีกระจกใสราวกับตึกระฟ้าสิบชั้นครับทุกคน โอ้โห สุดยอด ขนาดนี้ไผสิบ่มา โอ้โห ผมนี่พลาดไปเลยสำหรับการที่เราจะต้องไปตะลุยอวกาศในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของการเข้าไปอยู่จุดศูนย์กลางของจักรวาลครับ โดยเฮาสิท่องไปในอวกาศครับทุกคน โดยสิเร่ร่อนไปดาวนั่นดาวนี่เพื่อศึกษาความเป็นมาของการกำเนิดอวกาศครับทุกคน เออ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่า map นี้มันสิม่วนและก็สนุกขนาดไหนนะครับเนาะ โอเค เพื่อบ่ให้การเสียเวลา เพราะว่า map เนี่ยมันมีเวลาการเล่นที่ยาวนานมากเลยครับทุกคน โอ้โห เห็นกระสวยอวกาศแล่นไปฝั่งนี้บ่ครับทุกคน ว้าว ไปแล้วสินะ โชคดีนะเพื่อน โอเค เราก็ไม่รอช้า ไปกันเลย เข้าไป โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำมาก นี่คือสถานีโลก แล้วก็มองภาพจอ แอล อี ดี ครับ เป็นรูปโลกของเฮาครับ เป็นทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็อเมริกาใต้ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังของระบบอ่าของระบบรถเข็นนะครับนะว่าสิมาถึงในจักวิจักวิครับ รถเข็นที่เฮาสิมาถึงนี่อยู่ที่สี่สิบสี่วิ แล้วฝั่งนี้คืออะไรอ่ะอ๋อของว่างเอ้ยนายจะเดินทางแล้ว อยากให้นายมากินของว่างหน่อย เอาของว่างไปเผื่อด้วย ในอวกาศมันมีที่จอดวักแพะทุยแพะแวะพัก เออ แวะพัก เอ่อ กินอาหารนะเพื่อน เอาซื้อหน่อยละกัน โอเคเขาได้แฮมเบอร์เกอร์ครับ ซึ่งเขาต้องเก็บอาหารพวกนี้ไว้กินย่ามเข้าไปนั่นไปนี่นะครับเนาะโอเค มาถึงแล้วยังนี่ยี่สิบวินาที เร็วๆหน่อยนะเพื่อน ฉันกลัวขึ้นรถไม่ทันนะนะหืม ฉันอุตส่าห์จองตั๋วไว้แล้ว ตั๋วตั้งยี่สิบใบแต่ไม่มีใครมากับฉันเลย ฉันก็เลยว่าจะมาครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อที่จะออกไปสู่อวกาศ อีกเจ็ดนาทีครับทุกคน โอเค เอาเยอะๆเลย ขณะนี้รถจะมาภายในหนึ่งวินาที ผู้โดยสารคนไหนที่กำลังรออยู่ชานชาลา กรุณาระวังชานชาลาด้วยค่ะ เพราะว่ารถเข็นของเรามาแรงมาก โอเค ไปขึ้นกันเลยวู้เอาละขึ้นหน้าเลยละกันเพื่อน หวังว่าทริปนี้จะเป็นที่ที่ปลอดภัย ในปากเสียชะมัดเลยนะ เอ้ย ไปไหนมาไหนเราก็ต้องพูดเรื่องดีๆสิ เอาละครับทุกคน ขอให้ผู้โดยสารทุกคนรัดเข็มขัดและอยู่ในความปลอดภัย เออ เอาละเฮารัดเข็มขัดครับทุกคน และต่อจากนี้เขาจะเตรียมพร้อมตะลุยออกไปอวกาศวู้เอาละพร้อมแล้วครับผม นี่ก็จะเป็นการเริ่มต้นการเดินทางสู่อวกาศครั้งแรกของเขาครับ ซึ่งก็บอกได้ว่า รถโคตรแหลก <laughs> รถโคตรแหลกทุกคน โอ้โห นี่คือเมืองเขาครับทุกคน ว้าว แสงสีสวยงามมาก เอาละเราสามารถโซะมาด้านนอกได้ นี่ก็จะเป็นสภาพพื้นที่ของอ่าสถานีอวกาศเฮาครับทุกคน ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองลำนะครับนะเอาละจะมานี้ครับทุกคน อะไรเนี่ยป้ายอะไรเนี่ย ออกจากโลกเดินทางปลอดภัย เอาละครับทุกคนสามสองหนึ่งไปวู้ โอ้ทุกคนเราบินออกนอกโลกแล้วครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังออกสู่ชั้นบรรยากาศโทโพสเฟียร์ถุย โอ้โห เดี๋ยว มองมองจุดตั้งสถานีอยู่พม่าที เฮ้ย มันโผล่มาจากแผนที่พม่าวะคะนี่ ว้าว ทุกคน เราออกมาจากโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดเลยวู้ และข้างหน้าเราครับทุกคนเป็นดวงจันทร์ครับ โอ้โห นายว่าเราจะปลอดภัยไหมเนี่ย ฉันรู้สึกกังวลกังใจเหลือเกินไม่ต้องกังวลแล้วนะเพื่อน ติดพระมาก็หายห่วงแล้ว เอาละตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าออกจากโลกไประยะทางประมาณล้านล้านล้านกิโลเมตรแล้วครับ ตามความจริงนะล้านล้านกิโลเมตรอะไรป่านนี้เพราะว่าระยะทางมันโคตรไกลเลยครับทุกคน และเรากำลังมุ่งหน้าไปดวงจันทร์ครับ ต้องบอกเลยว่าความจริงจากโลกเข้าไปดวงจันทร์ใช้เวลาหลายเดือนแล้วนะทุกคน เพราะว่าอวกาศมันกว้างใหญ่สักขนาดนี้ครับ แต่ว่าดวงจันทร์ก็บ่แม่นฐานทัพที่เราสิลงไปสำรวจได้ และเรากำลังเข้าไปสู่อุโมงค์นี้ครับทุกคน ผมคิดว่าอุโมงค์นี้ต้องเป็นอุโมงค์รูหนอนแท้แน่นอน อืมทฤษฎีรูหนอนเราสามารถข้ามไปจักรวาลโอ้โห เชี่ย เราสามารถออกมาจากจักรวาลหนึ่งไปสู่อีกจักรวาลหนึ่งได้ครับทุกคน สุดยอด โห เลิศเลิศ แล้วก็ยานอวกาศแล้วครับ มีกระจกป้องกันอ่าอากาศข้างนอกบ่ให้เข้ามาข้างใน เพราะว่านอกโลกบ่มีชั้นบรรยากาศให้เราหายใจได้ครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าอวกาศนี่ เป็นอีหยังที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับ เฮ้ย ทุกคนเขาเข้ามาสู่ดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่ง เฮ้ย ดาวอะไรเนี่ย โอ้โห มีฟ้าผ่าด้วยครับผม รู้สึกว่าตรงนี้จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมาก มีฝนเป็นกรดเฮือเฮือแล้วแล้วอื้อหือโอ้อะไร แม่งคืนเอ้ยลบพัดมาดิโอ้โหโอ้โหอื้อหือ โดนทันบู เออ เลิศค่ะ รู้สึกว่าดาวดวงนี้บ่เหมาะที่จะอยู่อาศัยได้ครับทุกคน เป็นดาวที่น่ากลัวมากเลยครับทุกคน โอ้โห มีคลื่นมีหยังพร้อม เอาละตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปดาวดวงอื่นในอวกาศครับ กำลังมุ่งหน้าไปด้านหน้าแล้วครับทุกคน รู้สึกว่าด้านหน้าเฮาสิเป็นดาวเคราะห์หินหรือเปล่าเพราะว่ามีลักษณะสีส้มครับ สีแบบน้ำตาลน้ำตาลจักหน่อยนะครับเนาะ อืม รู้สึกลุ้นระทึกนะ ดาวดวงนี้สิอยู่อาศัยได้บ่ก็มันก็บ่ได้อยู่ห่างจากดาวดวงนั้นไกลสักเท่าใดครับทุกคน เอาละมุ่งเข้าไปแล้วครับทุกคน โอ้โหโอ้ อารยธรรม เฮ้ย เฮ้ยที่มันแมงมุม โอ้โห บอกแล้ว อาหารมาแล้ว จัดการมันเลยนะ ถ้ามันตกลงมานี่แล้วก็ จัดการกินมัน โอ้โห น่ากลัว อย่าตกลงไปเชียวนะเพื่อน เอ้ย แล้วปุ่มอะไรเนี่ย ปุ่มนี้มันปุ่มอย่างวะ เฮ้ย อย่าว่าเด้อเขา เดี๋ยว เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ไม่จริง โอ้โห ไม่น่ากดเลย เฮ้ย ไปแล้วโอ้โห มันอุตส่าห์มันทิ้งเราทุกคน อุ้ยตายแล้ว ชิบหายแล้วครับผม อื้อหือ ทุกคน เอาบอลตก เอาบอลกระโดดออกมาเลย ไกลก็ได้ช่วยด้วย โอ้ my god เอาสิกระโดดออกมาเพื่ออะไร ก็นึกว่ามันสิกระโดดออกมาบ่ได้ไง แล้วประเด็นคือจรวดดวงนั่นน่ะมันทิ้งเฮาอยู่นี่แล้วครับทุกคน โอ้โหเฮากลับเฮากลับดาวบ้านเกิดบ่ได้ และอีกอย่าง ดาวเคราะห์ดวงนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตประหลาดประหลาดครับทุกคน ก็คือตัวนี่เอง ชิบหายแล้วก็จะมารับเราแล้วเนี่ย โอ้โห ทุกคนขอตัดจบแป๊บนะฮะ
A few moments later.
กลับมาในด่านเดิม เพิ่มเติมคือมีคนส่งคำขอเป็นเพื่อน ไม่รับครับผม ยอมรับก็ได้ เอาละรับเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้ยจังหวะนี้ครับทุกคนเข้ามาคนเดียวได้มาที่นี่บ่มีหมู่มานำแล้ว เออเข้าได้แบบทั่วอวกาศแบบคนเดียวช่ำๆนะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าบางอันนี้ เฮ้ย อะไรล่ะ มีปืนพร้อม โอ้โห รู้สึกว่าดาวดวงนี้ครับทุกคนน่าจะเป็นดาวที่สามารถอาศัยอยู่ได้ เขาน่าจะเอามาเฮ็ดเป็นเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีพวกสัตว์ประหลาดอยู่ดาวเคราะห์ดวงเนี่ยคอยกวนใจอยู่ตลอดเวลา เขาเลยใช้ปืนในการยิงกำจัดอยู่ตลอดครับ โอ้ยดีครับทุกคน มีปืนมีหยังพร้อม สุดยอดเลย เอาละจากนั้นครับทุกคนหลังจากที่เราสำรวจดาวดวงนี้เสร็จโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ย เกือบกินมันแล้วเชียวเฮ้ย เกือบไปแล้ว ดาวดวงนี้นี่บอกเลยว่าถึงแม้สิมีเมืองแร่ที่มีแร่อุดมสมบูรณ์ครับ แต่ว่าอันตรายเยอะมากทุกคน โอเคครับทุกคนกำลังสิเข้าสู่จุดวาร์ปจุดวาร์ปไปสู่จักรวาลอื่นครับ มาไปดูกันเลยวู้พร้อมวาร์ปในหนึ่งนาที ไป ว้าว และนี่เฮากำลังหลุดเข้ามาในอีกจักรวาลหนึ่งครับ รู้สึกว่าข้างหน้าเฮาสิเป็นดาวเสาร์หรือเปล่า ดาวพฤหัสหรือดาวหยังกันแน่มองเผลอๆเหมือนดาวมหาสมุทรครับทุกคน ดาวที่บ่มีทวีป มีแต่น้ำ ความลึกทั่วทั้งดาว เว้ามาแล้วใครที่เป็นโรคย้านน้ำนะบอกเลย โคตรเสียวขาเหี้ยจักรวาลครับทุกคนบางที่ก็เป็นอหย่างที่น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่ามันเป็นอหย่างที่แบบน่าค้นหาทุกคน เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับแบบ โอ้โห ดาวดวงนี้มีแต่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าเอาง่ายๆเป็นป่าแปลกตามากเลยอะเชี่ยมีเห็ดพร้อมสีขาว จักรวาลครับ ผมคิดว่านะ ตอนแรกๆมันอาจจะเป็นความว่างเปล่านี่แหละ แต่เอาไปเอามามันเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ไง ที่เรียกว่าบิ๊กแบง มันเลยเกิดปล่อยสสารออกมาแบบรวดเร็วอะ เออ อันนั้นไผที่เคยเรียนวิทยาศาสตร์ก็น่าจะรู้กันดีนะว่ากำเนิดจักรวาลมันเป็นจั่งใด บางทีมันก็อาจจะเป็นแบบอิหยังที่น่าสงสัยมากๆเลยว่าก่อนที่สิกำเนิดบิ๊กแบงน่ะ มันเป็นหยังมาก่อนไง เออ มันก็คงเป็นปริศนาที่หาคำตอบได้ยากสุด แล้วก็เกินจินตนาการที่มนุษย์สิเว้าถึงได้ เออ แล้วก็สุดขอบจักรวาลน่าจะมีบ่ บ่แน่ใจนะ เออไผบ่ทันได้รู้ดอกมันข้อมูลบ่ทันถึง เออ โอเค เดี๋ยวมาเล่นต่อเรื่อยๆดีกว่า เดี๋ยวไปทางวิชาการโพดมันสิปวดหัว <laughs> อีหลี เอาละโผล่ขึ้นมาจากดาวเคราะห์ดวงนี้ครับทุกคน ส่วนมากจะเป็นป่าไม้เรืองแสงหมดเลย ว้าว เรื่อยเรื่อยหมุนเรื่อยๆ แล้วก็จะเราจะขึ้นไปสู่ชั้นบน อันนี้เฮายังอยู่ใต้ดินหรือเปล่าวะ อืม น่าจะใต้ดินแหล้วครับทุกคน เพราะว่ามันบ่มีหยังเลย เอาละกำลังออกสู่ชั้นใต้ดินครับ แล้วก็มุ่งสู่ไปข้างเทิงหม้องเก่า โอเค วู้ สวยงามมากๆเลยครับทุกคนสำหรับแมปนี้นะครับนะแต่ว่าอาจจะแลกอยู่นิดนึงนะครับนะขึ้นอยู่กับสเปคของโทรศัพท์ของแต่ละคนครับ ว้าว ไปกันเลยจะสิไปเด้ไปใช้กันเลยปะนะ โอ้ เฮ็ดแหมมาดอกใหญ่แท้พุ่น ปักยาวพร้อมทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เฮารู้สึกว่าเขากำลังบุกไปวนมานะทุกคนนะ เอาจริงๆ อืม บางที่ก็แอบจะเหมือนว่าอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า โอเคนี่แหละผมคิดว่าน่าจะขึ้นไปสู่ชั้นบนแล้วแท้แน่นอน โอเคครับทุกคนขึ้นมาออกนอกชั้นบรรยากาศแล้วครับ นี่เลยดวงอาทิตย์ของระบบสุริยะดวงนี้ครับ ต้องบอกได้ว่าความคิดผมนะ อวกาศนะมันกว้างใหญ่ไพศาล ผมคิดว่ามันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวก็ได้ แต่อาแต่ว่าอาจจะเป็นรูปลักษณ์ลักษณะแบบอื่น อาจสิบ่ได้คือหน้าตาคือจั่งมนุษย์เราก็ได้ อาจจะมีสามขาสองหัวซี้ก็ได้เนาะ คิดว่ามันอาจจะแปลกๆประหลาดๆประมาณนี้ครับ แต่ว่าบางที อ่า อวกาศจักรวาลอาจจะมีมนุษย์ต่างดาว บางทีก็อาจจะมีความเจริญกว่าเราหรืออาจจะด้อยกว่าเราก็เป็นไปได้ครับทุกคน เออ เอาละเข้าจุดวาร์ปอีกเช่นเคยครับ อู้ไปกันเลย โอ้โห สุดยอดมากเลยครับทุกคน การวาร์ปนี่แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮาหลุดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และข้างหน้าเฮารู้สึกว่าสิเป็นสถานีอวกาศอะ เฮ้ย อย่าว่าเฮาสิลงจอดอีกเถาะ ผมว่าแท้แน่นอนครับทุกคน นี่ก็จะน่าจะเป็นสถานีอวกาศ เป็นหม้องจอดพักเติมน้ำมันนะครับเนาะเป็นเติมเชื้อเพลิงประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าในอนาคตอีกพันล้านปี หรือประมาณหมื่นหมื่นปี ผมคิดว่าสถานที่แบบนี้มันน่าจะสามารถสร้างได้นะ ความคิดผม แต่ว่ามันคงต้องใช้เวลาอีกโดนอะเพราะว่านวัตกรรมในปัจจุบันยังบ่พัฒนาถึงขั้นสุดแบบนี้ครับ ในการที่เราสิสามารถขึ้นไปสร้างอิหยังแบบนี้ได้ แต่ว่าก็เป็นอิหยังที่เหนือจินตนาการ แต่ก็ว่าก็อาจจะมีความเป็นไปได้อะ เอาละกำลังสิจอดเทียบท่าแล้วครับทุกคนเขากำลังหาหม้องลง ป๊าดคันแม่นมีจริงเนาะ พลังงานเชื้อเพลิงคือสิใช้แบบมหาศาลอะ คิดเบิ่ง เอาละขึ้นไปข้างเทิงครับ วู้ฮู้ ไปเลย ชวาบจอดเทียบท่าครับผม อีเอส อะขึ้นทางไหนละบาดนี้ อย่าว่าสิให้หอขึ้น <laughs> บ่บ่ผมกระโดดลงแล้วเด้อขี้คร้านเล่นไหมวะ โอเค เข้ามาในยานอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สถานีวอยาเกอร์ วอยาเกอร์เหรอโอ้โหชื่อสถานีแปลกมาก เอาละทุกคนขึ้นบันไดกันดีกว่าครับ เฮ้บันไดเลื่อนเหรอโอ้โห ทันสมัยไม่ใช่เบานะจ๊ะเนี่ย เอาละเข้าไปสู่สถานีโวเยเกอร์ครับทุกคนเออชื่อโวเยเกอร์นะฮะภายในสถานีครับ ถูกควบคุมแบบให้ภายในอากาศหายใจได้เออภายในภายในแบบตัวเนี่ย ภายในยานอวกาศหายใจได้นะครับเนาะซึ่งต่างจากข้างนอกที่บ่มีอากาศหายใจเลยนะครับเนาะเพราะเพราะว่าบ่มีออกซิเจนเอาละเดี๋ยวเดินต่อไปข้างในกันดีกว่า อันนี้เราจะเป็นกระเป๋าลำเลียงครับทุกคนไผที่คร้านถือของหนักๆมานะครับเราก็สามารถมาวางไว้หม้องนี้ได้ แล้วก็มารับหม้องนี้ครับเพราะว่าทางมันไกลไง โอเคจากนั้นครับทุกคนลงไปข้างล่างครับ เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ อย่าว่าหลุมดำเด้อเบ้อตกลงไปนี่ดูดหายไปเลยเด้อนี่ โอเคลงมาข้างล่างครับทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยแมปนี่ครับ นี่ก็จะเป็นเฮ เดี๋ยวนะ อันนี้เขาออกมาข้างนอกย่าน แล้วมันคือบ่ มันคือบ่ตาย เพราะว่าอากาศมันก็บ่มีแหมอ๋อรู้สึกว่าจะเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าหยังวะ แรงโน้มถ่วง ประมาณว่าเป็นแบบ เป็นแนวบรรยากาศแบบควบคุมบรรยากาศข้างนอกอะทุกคน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในอวกาศ อากาศข้างนอกเขาได้แม่นบ่แต่ว่าเนี่ยจะเป็นแบบควบคุมอากาศข้างในได้ครับทุกคน เออ โอเค เดี๋ยวมาซื้อของว่างก่อนเลย โอ้ เดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ยหิวไหม เอาอะไรหรือเปล่า เอาสิวอลเกอร์ ฉันขอซื้ออันนี้หน่อยนะ ไก่นั่นเหรอโอ้โห ได้ไก่นะฮะ ได้แฮมเบอร์เกอร์ด้วย แฮมเบอร์เกอร์สองเอาซะนี่แหละ ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวฟ้าวไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวรถเขาสิบ่ท่าเฮาครับทุกคน ตอนนี้รถอ่ารถเข็นสิมารับเฮาภายในสี่สิบวินะครับเนาะทุกคน ก็ต้องรอต่อไปครับ โอ้ รู้สึกว่าฝั่งนั้นจะเป็นการวาร์ปอีกแล้วครับทุกคน เออ มาลุ้นกันเลยว่าเฮาสิวาร์ปไปไสอีก แล้วก็มีน้ำตกพร้อม โดยรวมแล้วสถานีแห่งนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นสถานีที่สวยงามมากๆเลยดีไซน์แบบเหมือนโลกอนาคตอะ แล้วก็หม้องนั่งนี่บ่ธรรมดาครับ สามารถนั่งได้ครับทุกคนจ๊าบเรียบร้อย วู้ นั่งรอนะฮะทุกคน แล้วก็กินแฮมเบอร์เกอร์ไปด้วยยำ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 อร่อยมากๆเลย จึ๊บจึ๊บกินไก่ด้วยฮะทุกคนกินไก่ด้วย อืม กินแบบแซ่บๆแต่ว่ากินแล้วมันก็บ่เบิดเสียวะ โอ้โหและแล้วยานอวกาศก็มารับเราถึงที่ โอ้โห สุดยอด เป็นการเดินทางที่ท้าทายมากในแต่ละด่าน ในแต่ละจักรวาลนะฮะทุกคน อืม สุดยอด โอเคครับทุกคน เขากำลังออกมาข้างนอกครับ แล้วก็สายไฟหม้องนี้ครับ รู้สึกว่าจะเป็นสายไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับเนาะ โอเค ออกมาข้างนอกเป็นที่เรียบร้อย ในการเล่นเราต้องซูมนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ ประมาณว่าความเลื่อนได้อะ ไปแล้วชวาบเออรถกลับมา โอ้โห อะไร เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนอิหยังน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันชักทำแม่งทำแม่งแล้วนะ นี่มันโอ้โห นี่มันมนุษย์ต่างดาว โอ้ มีแต่สัญลักษณ์แบบประเทศเขาพร้อมอะทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ มันจะไปใจระบัดนี้เฮ้ย เอ้ย ไม่ได้การแล้ว หลบเข้าดาวตรงนี้ก่อนชวาโอ้โห นี่มัน มนุษย์ต่างดาวครองโลกครับทุกคน ตอนนี้มนุษย์ต่างดาวกำลังทำการถล่มทลายบ้านเมืองมนุษย์ครับ เอาแล้ว อืม หืม กระเด็น กระเด็น จังหวะนี้ครับทุกคน โอ้โห หลบหลีกก่อน หืม ข้างล่างครับทุกคน มีการยิงกันยันสนั่นสั่นไหว <laughs> แล้วก็เบิ้มข้างหลังครับทุกคน โอ้โห เชี่ย ยานอวกาศขนาดใหญ่ตกลงใจกลางเมือง อยู่ไม่ได้แล้วดาวเคราะห์ดวงนี้ออกเลยละกัน และบ่เพียงแค่ภายในดาวเคราะห์ที่กำลังยิงกัน ข้างนอกอวกาศก็ยังมีคนยิงกันอยู่ครับทุกคน โดยส่วนหลายสิเป็นการแบบเฮ็ดสงครามอวกาศมากกว่านะครับ โอ้โห แบบกำลังดูเดือดเลย อื้อหือ ตอนนี้ผมบ่สามารถที่สิพากย์ได้เพราะว่ามันเป็นการแบบดูเดือดอะ แล้วไผสิพากย์ให้ก่อน เออ คิดบทบ่ออกพร้อม เออ โอเค เดี๋ยวสิ โอ้โห อย่าว่าเราสิจอดเทียบท่านี่เด้อ ป๊าด ยานอวกาศลำบักใหญ่อะ เชี่ย ยังสวยอะ แถมดีไซน์ยานอวกาศโคตรงาม โอเคครับทุกคน เข้าฟ้าวออกจากบริเวณนี้ก่อนดีกว่า อืม จะโดนไหมเนี่ย อื้อหือ เฉียดฉิว ไปกันเลยครับทุกคน เข้าจุดวาร์ป ชัวร์เรียบร้อย โอ้ ซัวสิแล้ว ซัวสิได้ออกมา ต้องบอกเลยว่าทุลักทุเลมากๆเลยครับทุกคน ว้าว และนี่คืออวกาศอันกว้างไกล ที่หาจุดสิ้นสุดได้บ่พ้อ สุดๆอ่ะทุกคน โอ้ อันนี้อันน่าจะเป็นอุกกาบาตหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะอุกกาบาตแหละ เออ และข้างหน้าเขาครับรู้สึกว่าสิเหมือนจะเป็นกาแล็กซี่ครับทุกคน กาแล็กซี่อันไกล ที่เราบ่สามารถที่จะไปฮอดได้ ถ้าไปฮอดนะอีกโดนอ่ะ ตั้งว่าจักพันล้านปีแสงอ่ะทุกคน โอเค ตอนนี้เราหลบหลีกอุกกาบาตก่อนครับ มองข้างล่างนี่ มันบ่มีหยังเลย มันเป็นแบบดำๆมืดๆไปเบิดเลย ใครที่เคยออกไปอวกาศนะครับ แล้วก็คงสิรู้ดีเนาะว่า เฮ้ย อะไรดำๆน่ะ เฮ้ย อย่าว่าเด้อ คิดไว้แล้วไม่มีผิด อะไรคืออะไรเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 อันดำๆมาที่ผมแปลกๆทุกคน ผมรู้สึกว่าเหมือนสิมี เอ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย กลับมาอีกแล้วครับทุกคน มันยังไงเนี่ย มันยังไงเนี่ย ถ้าผมตกอวกาศดีเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย มียิงด้วย มียิงด้วย ต้องบอกเลยว่าการเดินทางนี่เป็นอย่างที่ท้าทายมากเลยครับทุกคน โอเค กำลังเข้าสู่จุดวาร์ป เข้าไปกันเลยครับผม วาร์ปไปเลย โอ้โห อะไรเนี่ย อะไร โอ้โห ดีๆวาเร็วหลุมดำอีหลีครับทุกคน โอ้โห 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 จังหวะนี้ อืด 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 เฮ้ยฝ่าไปฝ่าไป เข้าสามารถเด็ดออกไปได้ปะบ่ได้ครับทุกคน เชี่ย ชิบหายแล้ว อื้อหือ จังหวะนี้ ไม่ว่าแสงหรือวัตถุใดๆ ก็ไม่สามารถ ออกมาจากหลุมดำได้ โอ้โห แม้ขนาดแสงที่ไวกว่าแสงนะ เออถุย แม้แต่แสงที่ที่มันไวกว่า มันก็บ่รอดหลุมดำอยู่ดีครับทุกคน เบิ่งมันดูดกลืนเข้าไปอย่างแบบโหดเหี้ยมทุกคน แล้วก็แม้แต่ดาวเคราะห์ ดูดเข้าไปแบบยืดได้เหมือนสปาเกตตี้เลย โอ้ ไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การแล้ว อื้อหือ ฝ่าเข้าไปได้ดีกันดีกว่าครับ จุ๊บ อื้อหือ เข้าไปเรียบร้อย เออ โอ้โห อันตรายมากๆเลยครับทุกคน เชี่ย น่ากลัวสุดๆ โอเคครับทุกคน รู้สึกว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ เยี่ยวฟ้าเด้อ เข้าไปพ่ออีกได้ดีเด้อ ชวาบเข้าไปดูครับผม และภายข้างในจะเจอกับอะไรนะ เฮ้ รู้สึกว่าจะเป็น อ่า อ่า อะไรอะ ซูมดูก่อน เป็นเมืองหรือเปล่า โอ้โห นี่ครับทุกคน เมืองแสงสี เฮ้ย สวยว่ะ เอาจริง เฮ้ย เอ้ย ทุกคน ถึงแม้ว่าดาวเคราะห์สิดูน่ากลัวน่ากลัว แต่ว่าภาย ภายในดาวเคราะห์ครับทุกคน บ้านเมืองเขาแบบ โคตรเหมือนโลกอนาคตเลยครับ นี่ดิ หืม สวยงามมาก อันนี้ โห เป็นเมืองที่มีแต่แสงสี ตระการตามากเลย นี่มันเมืองหยังวะ เฮ้ย พารากอนซิตี้ เมืองซิตี้ยินดีต้อนรับ พารากอน ผมก็เห็นแต่สยามพารากอนนี่แหละวะ <laughs> โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นการเดินทางอวกาศเรื่อยๆครับทุกคน บ่มีจุดจบนะคิดว่านะ สามารถเล่นได้เรื่อยๆเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อน คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อู้ น่ากลัวมากเลยสำหรับการเดินทางอวกาศในครั้งนี้นะครับเนาะ สุดยอดอะ โอเค ไปกันแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย